สวัสดีครับผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับ EP นี้นะครับเป็นการสอนเขียนสีน้ำนะครับ เป็นสีน้ำเกี่ยวกับทิวทัศน์ทะเลนะครับ หรือ SEA SCAPE นะครับ SEA SCAPE นะครับ ในส่วนของภาพทะเลนะครับ ศิลปินนะครับ สามารถจะเลือกสรรผลงานได้ในหลายมุมมองครับอาทิเช่นนะครับ การแสดงคลื่นของทะเลนะครับ หรือแสดง ภูมิประเทศของทะเลนะครับ หรือแสดงรูปทรงเกี่ยวกับเรือประมงนะครับ หรือเรือต่างๆนะครับ อีกการหนึ่งนะครับ ที่นิยมเขียนกันบ่อยๆครับ แสดงกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่บริเวณริมทะเล เช่นหมู่บ้านชายทะเลหรือร้านค้านะครับ หรือบริเวณสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ริมทะเลนะครับ รวมๆแล้วทั้งหมดนี้นะครับ เป็นการเขียนภาพทิวทัศน์ทะเลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการเขียนภาพทิวทัศน์ทะเลกันครับ ขั้นตอนการเขียนภาพทิวทัศน์ทะเลนะครับ หรือการเขียนภาพคลื่นทะเลนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ จะระบายท้องฟ้าลงไปก่อนนะครับ โดยเราจะใช้เทคนิคแบบเปียกบนเปียกครับ ก็เริ่มต้นก็ระบาย น้ำลงไปก่อนบนบริเวณท้องฟ้านะครับ พอระบายน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเว้นส่วนที่เป็นแสงสว่างก็จะระบายสีอ่อนๆโดยใช้เราจะระบายน้ำไปก่อนนะครับ โดยใช้เทคนิคเปียกบนเปียกนะครับ ก็จะระบายสีที่อ่อนไปก่อนนะครับ เช่นสี cadmium yellow นะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็สี ออกส้มๆนิดนึงนะครับ cadmium orange นะครับ ก็ระบายส่วนของ สีอ่อนไปก่อน แล้วก็อาจจะมีชมพูเข้ามานิดหน่อยๆชมพูมีม่วง violet เข้ามานิดหน่อยเพื่อที่จะให้ภาพดูสดใสขึ้นนะครับ พอเริ่มระบายสีเหลืองสีส้ม สีม่วงๆชมพูไปแล้วนะครับ เราก็จะตามด้วยสีส่วนที่เป็นเข้มขึ้นมานะครับ เป็นสีของส่วนของสีฟ้านะผมจะใช้สีฟ้า currant นะครับ ผสมกับ ultramarine นะครับ ก็ผสมกันให้มันดู เข้มๆนิดนึง แล้วก็เบรกด้วย indigo นิดนึงครับ เพื่อผสมให้มันดูเป็นสีเข้มๆนิดนึง ก็ระบายไปในส่วนของ ท้องฟ้าที่มันเข้มๆนิดๆนะครับ ส่วนของที่เป็นน้ำเนี่ยครับ ที่เราจะมีคลื่นอะไรเงี้ย เราก็จะเว้นไว้ครับ แล้วก็จะระบายพวกสีฟ้าไปก่อน เรารอดูให้สีหมาดๆนะครับทีนี้มีผู้สนใจถามเข้ามาว่าหมาดนี่คือหมาดแค่ไหนนะครับ ก็คือ หมาดพอดีนะครับ คือหมาด สังเกตง่ายๆนะครับ คือถ้าเราเอียงดูแล้วเนี่ยนะครับ น้ำเนี่ยจะไม่ reflect บนพื้นกระดาษนะครับ คือน้ำคือจะไม่มีแสงสะท้อนขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างนั้นนะครับก็เรียกว่าหมาดกำลังดี เราก็สามารถที่จะ ลงสีต่อไปได้เลยครับ เพราะว่าอันนั้นคือหมาดแล้ว แต่ถ้าเราเอียงดูแล้วเนี่ย กระดาษน้ำยังมีแบบสะท้อนสะท้อนอยู่นะครับแสดงว่าเขายังไม่ค่อยหมาดเท่าไหร่ก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับคือสีน้ำนี่ต้องใจเย็นนิดนึงครับพอเขาเริ่มหมาดแล้วเนี่ยเราก็ถึงลงสีเข้มไปครับสีก็จะอยู่แล้วก็จะไม่ เขาเรียกอะไรล่ะสีมันก็จะไม่หลุดไปตามสีชั้นแรกนะครับคือสีเข้มก็จะลงไปกดสีที่ลงไปตอนแรกให้อยู่นะครับก็พอลงท้องฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับรอเก็บรายละเอียดที่เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาลงต่อของส่วนของที่เป็นคลื่นกันครับ ส่วนของท้องฟ้านะครับผมจะใช้สีประมาณนี้นะครับก็สีที่ใช้ส่วนใหญ่ครับจะเป็นสียี่ห้อวินเซอร์ครับโดยมีสี เหลืองนะครับสีส้มสีฟ้าสีอุลตรามารีนสีม่วงนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของการเขียนคลื่นกันต่อครับ ก็ในส่วนของการเขียนสีน้ำทะเลนะครับ ผมก็จะใช้สีฟ้าอมเขียวๆนะครับโดยใช้อุลตรามารีนผสมกับ Currant Blue ครับแล้วก็ผสมกับสีเขียวนะครับก็ออกเขียวๆน้ำทะเลหน่อยๆนะครับ โดยเว้นฟองคลื่นในบางจุดไว้นะครับ รวมทั้งจุดที่คลื่นกระทบหินด้วยนะครับก็เว้นไว้นิดนึงในการระบายหินระยะไกลๆนะครับ แล้วก็จะลงผสมกับ สีบรรยากาศลงผสมกับสีก้อนหินเช่น สีบรรยากาศเราไปใช้โทนสีฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมครับโทนสีฟ้าน้ำเงินหรืออุลตรามารีนผสมกับ Currant Blue เนี่ยครับแล้วก็จะเอาส่วนของสี burnt sienna นะครับมาผสมเขาให้เขาดูแบบเป็นฟ้าไกลๆกับ ออกผสมกับบรรยากาศหน่อยจะได้ดูไกลๆนะครับก็ระบายสีไกลๆไปก่อนครับ ส่วนของหินระยะกลางๆเนี่ยครับผมก็จะใช้สี burnt sienna นะครับผสมกับส้มนะครับ orange แล้วก็ผสมกับฟ้านิดหน่อยแล้วก็อาจจะผสมเขียวเพราะว่าเขียวเนี่ย อาจจะใช้ sap green ก็ได้ครับเขียวเนี่ยจะมีส่วนของทำให้หินเนี่ยมี ที่มันจมน้ำอยู่จะมีตะไคร่อะไรประมาณนี้นะครับคือทำให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ส่วนของก้อนหินระยะหน้านะครับเราก็จะใช้สี น้ำตาลสว่างเป็นน้ำหนักแรกนะครับ ระบายแบบแทรกสีเขียวนะครับหรือสีฟ้าไปด้วยนะครับเพื่อที่ให้มี สีสันที่มันสดใสขึ้นมานิดนึงนะครับในส่วนของเงาก้อนหินเนี่ยนะครับผมก็จะใช้สีของสีม่วงไวโอเลต มาผสมกับสีบรรยากาศแล้วก็ระบายลงไปเพราะว่าหินจะมีส่วนที่โดนแสงกับไม่โดนแสงส่วนที่เราไม่โดนแสงเนี่ยครับแล้วก็ใช้ม่วงเป็นตัวเบรกเพื่อให้เขา ไม่ค่อยเด่นเท่ากับในหินที่โดนแสงนะครับขั้นต่อไปก็แต่งละเอียดของหินได้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปเก็บละเอียดมากครับสีน้ำเราก็ใช้ปาดๆเอาครับก็ ถ้าไปเจอส่วนของที่เป็นคลื่นแล้วก็เว้นไว้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาแต่งคลื่นเขาที่หลังครับภาพชิ้นนี้นะครับก็เป็นภาพเขียนสีน้ำทะเลนะครับก็บรรยากาศออกสบายๆนะครับก็ใช้เวลาในการเขียนไม่นานมากครับใช้เวลาในการเขียนรวดเร็วแต่ว่าใช้วิธีการคิดมาแล้วว่าเราจะระบายสีตรงไหน ไปในพื้นที่ตรงไหนครับเพื่อที่ให้สีเนี่ย ลงไปในทิศทางที่ไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเขียนสีน้ำทะเลกันต่อครับ ข้อสำคัญนะครับ เวลาเราเขียนนะครับก็คือสีเนี่ยนะครับเราก็ไม่ควรจะบีบสีจากหลอดแล้วใช้เลยนะครับเราอาจจะมีการบีบมาแล้วก็อาจจะเบรกสีใส่เข้าไปนิดนึงเพื่อที่จะลดค่าของสีไม่ให้มันสดมากเกินไปนะครับหรือเรียกแบบนึงคือต้องการที่จะลดไม่ให้สีมันดิบนั่นเองนะครับ วิธีการระบายสีน้ำทะเลใต้คลื่นนะครับต้องทำงานให้รวดเร็วนะครับคือเราผสมสีเข้มๆไว้ก่อนในขณะที่สียังไม่แห้งนะครับ จะได้ฟองคลื่นที่นุ่มนะครับ ก็ ผสมสีที่เข้มๆไว้นิดนึงแล้วก็ระบายลงไปนะครับ สีน้ำเนี่ยนะครับเวลาเขียนคลื่นเนี่ยต้องใจเย็นนิดนึงครับถ้าเผื่อน้ำหนักมันหรือน้ำหนักเขายังไม่ได้นะครับเราสามารถซ้ำที่หลังได้นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับมันในส่วนของ คลื่นนะครับก็ใช้สีนะครับ Current Blue เหมือนเดิมครับผสมกับอุลตรามารีนครับแล้วผมจะใช้สีเขียวของ เขียว sap green นะครับหรือว่าเขียวเข้มๆอีกนิดนึงครับผสมไปนิดนึงอันนี้ไม่ได้หยิบมาเดี๋ยวจะให้ดูตอนหลังนะครับก็เก็บรายละเอียดขึ้นไปครับก็คือพยายามให้เขามีสีที่ฟู่ๆไว้ครับคือแบบให้ฉ่ำๆไว้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันทีหลังนะครับ ก็ สำหรับงานชิ้นนี้นะครับหลายๆท่านกังวลนะครับ ว่าทำไมเราเติมสีแล้วมันไม่ค่อยเข้มขึ้นครับ ก็ สีน้ำต้องใจเย็นครับ ค่อยๆเติมขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นครับ คือเราไม่เติมให้มันเข้มไปเลยทีเดียวครับ เพราะว่าสีน้ำเนี่ยจะมีการทับซ้อนของสีนะครับ สีมันจะทับกันบางมากๆ แต่ว่าพอมองในระยะแล้วมันจะเป็นการเหลื่อมที่ ซับกันสวยงามมากนะครับ แต่ถ้าเราทำให้มันเข้มไปเลยเนี่ย เราจะแก้ไขมันยากในภายหลังนะครับ ภาพน้ำหนักรวมๆได้แล้วนะครับ เราก็ค่อยมาเก็บดีเทลหรือรายละเอียดที่หลังนะครับ ก็งานชิ้นนี้นะครับ ผมก็จะใช้น้ำหนักตัดกันเองมากกว่านะครับ โดยให้สีที่ อ่อนๆเนี่ยอยู่ในระยะหน้าครับ สีเข้มๆก็อยู่ในระยะหลังครับงานสีน้ำนะครับ เราไม่นิยมการตัดเส้นครับ เราพยายามให้น้ำหนักตัดกันเองมากกว่า จะทำให้งาน เกิดความนุ่มนวลหรือสวยงามมากขึ้นนะครับ ข้อสังเกตในงานการเขียนสีน้ำครับ คือเราค่อยๆเพิ่มให้มันลึกเข้าไปครับ เพิ่มจนให้มันลึกให้มันลึกเข้าไปอีกครับ สังเกตครับ ให้งานมันจะมีน้ำหนักอ่อนกลางเข้มนะครับ คือเป็นการทำระยะของภาพนั่นเองนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็สำหรับงานชิ้นนี้นะครับ จะใช้เทคนิคเปียกบนเปียกเป็นหลักนะครับ หรือ wet on wet นะครับ เพราะว่าจะมีการใช้น้ำนะครับ ให้เกิดการฟู่ของน้ำนะครับ หรือว่าเกิดการไหลซึมนะครับ จะมีการเว้นขาวไว้ในงานค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าในการเว้นขาวเนี่ยจะไม่ได้ขาวสักทีเดียวนะครับ จะเป็นขาวที่เกิดจากละอองการฟู่ของน้ำเป็นหลักนะครับ ก็สำหรับผู้ชมที่มีข้อคิดเห็นนะครับ ส่งข้อความมาที่ใต้ด้านล่างนะครับ ผมตอบทุกข้อความนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสีน้ำของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ